ประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ สิบเจ็ด กรกฎาคม ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อปลดล็อกอนาคตประเทศไทย สู้วิกฤตโลก และพลิกเกมเศรษฐกิจไทย สู่อนาคตในงานเสวนาของ อสมท ในการกล่าวปาฐกถาครั้งนี้ ทักษิณได้สะท้อนความรู้สึกว่าสิ่งที่เคยพูดเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว สมัยเป็นนายกนั้น วันนี้ยังไม่คืบหน้า หลายเรื่องกลับถอยหลัง ส่วนตัวก็งงว่าจากประเทศไทยไปหลายปี กลับมาเจอเรื่องแย่กว่าเดิม บางทีอาจเป็นเพราะคนไทยไม่เชื่อมั่นในตัวเอง และไม่พยายามที่จะรวมพลังกันเป็นหนึ่ง เพื่อแก้ไขปัญหาด้วยกัน ทักษิณยังกล่าวด้วยว่าหลังจากที่ตนเดินทางกลับมาประเทศไทย เพื่อนชาวสิงคโปร์บอกว่าชาวสิงคโปร์ต้องปรับกลยุทธ์แข่งขันกับไทยใหม่ เพราะตนกลับมา แต่มาวันนี้เขาเห็นคนไทยทะเลาะกันเอง และนายกรัฐมนตรีถูกพักงาน เพราะเรื่องเฮงซวย เขาเลยบอกว่าไม่ต้องกังวลแล้ว เพราะไทยคงแข่งกับสิงคโปร์ไม่ได้ คำกล่าวนี้สะท้อนว่าประเทศไม่ควรขัดแย้งกัน เพราะเรื่องไร้สาระ แต่ควรร่วมมือกันสร้างอนาคต เราต้องรักกัน แม้จะเห็นต่างทางการเมือง ประโยคเด็ด นายกรัฐมนตรีถูกพักงาน เพราะเรื่องเฮงซวย อย่างไรก็ตาม ประโยคที่คนไทยติดใจ และนำมาตั้งคำถามคือ นายกรัฐมนตรีถูกพักงาน เพราะเรื่องเฮงซวย ว่านี่คือการลดทอนความชอบธรรมของกลไกตรวจสอบหรือไม่ คำว่าเฮงซวย เป็นคำไม่สุภาพที่สื่อถึงความไม่จริงจัง หรือไร้สาระ ซึ่งอาจเป็นการชี้นำให้ประชาชนรู้สึกว่ากระบวนการยุติธรรม หรือกติกาทางการเมืองในปัจจุบันหยุมหยิมไร้แก่นสาร ถือเป็นการตั้งคำถามกับความชอบธรรมของกลไกตรวจสอบโดยอ้อม ฝั่งที่ต่อต้านอาจมองว่าเป็นการแฝงความยโส และบั่นทอนระบบยุติธรรม สังเกตจากกิริยาของทักษิณที่เหลือบตามองต่ำหรือมองข้าง ขณะพูดว่าเพราะเรื่องเฮงซวยก็ยิ่งสะท้อนอารมณ์ ระอา หรือดูถูกกลไกบางอย่าง โดยไม่ต้องใช้คำหยาบชัดเจน ประโยคที่ว่านายกรัฐมนตรีถูกพักงาน เพราะเรื่องเฮงซวย สิ่งที่ประโยคนี้สื่อก็คือเป็นการดูหมิ่นเหตุผลทางกฎหมายที่ใช้พักงานนายกรัฐมนตรี สอง เป็นการลดทอนความศักดิ์สิทธิ์ของคำวินิจฉัยชั่วคราวของศาลรัฐธรรมนูญ สาม สะท้อนอคติต่อกระบวนการยุติธรรมเชิงโครงสร้าง และ สี่ เป็นการปลุกเร้าแนวร่วมให้รู้สึกว่าลูกสาวถูกกลั่นแกล้ง มากกว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมตามกฎหมาย ในมุมของกฎหมาย ศาลรัฐธรรมนูญใช้มาตรฐานที่ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ที่กล่าวว่าถ้ามีกรณีที่อาจทำให้ความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงให้ศาลพิจารณาว่าจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่เพื่อไม่ให้กระทบต่อการสอบสวนและการใช้คำว่าเฮงซวยจึงอาจเข้าข่ายบั่นทอนศรัทธาต่อองค์กรตุลาการและกระทบความเชื่อมั่นของสาธารณะต่อกระบวนการยุติธรรมได้หากมองเชิงกลยุทธ์ทักษิณต้องการใช้ความรู้สึกส่วนตัวสื่อสารแบบ emotional appeal มากกว่า rational debate แต่คำพูดนั้นกลับกลายเป็นการปฏิเสธความชอบธรรมของศาลซึ่งอาจส่งผลย้อนกลับในทางสังคมและการเมืองได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายกรัฐมนตรีถูกศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ชั่วคราวเนื่องจากมีข้อกล่าวหาที่มีมูลจากพฤติกรรมจริงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเฮงซวยหรือคำกล่าวหาเปล่าๆบทเรียนจากคดีหมิ่นศาลของเจ๋งดอกจิกหากเราลองนำมาเปรียบเทียบกับคดีหมิ่นศาลของเจ๋งดอกจิกที่เกิดขึ้นระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อเท็จจริงก็คือเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายยศวริศชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกซึ่งขณะนั้นเป็นแกนนำนปช.และผู้ดำเนินรายการความจริงวันนี้ได้อ่านหมายเลขโทรศัพท์ของผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญออกอากาศในรายการ รายการนี้ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ People Channel ซึ่งมีผู้ชมจำนวนมาก ข้อความที่เจ๋งพูด มีลักษณะกระตุ้นให้ผู้ชุมนุมโทรศัพท์ไปกดดันศาล โดยเฉพาะช่วงเวลาที่ศาลจะวินิจฉัยพรรคเพื่อไทยว่าจะถูกยุบพรรคหรือไม่ เจ๋งดอกจิกถูกข้อหาหมิ่นศาลตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ในวงเล็บแสดงความอาฆาตมาตร้ายดูหมิ่นข่มขู่ศาลหรือผู้พิพากษาและยุยงปลุกปั่นตามพรบการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ในวงเล็บเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อยศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญา ศาลพิจารณาแล้วเห็นว่ามีเจตนาชัดเจนในการกดดันศาลต่อมาได้รับอภัยโทษและลดโทษตามพระราชกฤษฎีกา สาระสำคัญของคำพิพากษาคือการเปิดเผยข้อมูลของผู้พิพากษาโดยมีเจตนาให้ถูกกดดัน ถือเป็นการละเมิดกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง และส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของศาลรัฐธรรมนูญเปรียบเทียบกรณีเฮงซวยของทักษิณกับของเจ๋งดอกจิกการกระทำคือการเปิดเบอร์ผู้พิพากษาและเรียกร้องให้ประชาชนโทรกดดันโดยมีเป้าหมายชัดเจนคือเจาะจงตัวผู้พิพากษาศาลรัฐธรรมนูญรูปแบบการสื่อสารเป็นการปลุกมวลชนผ่านสื่อเพื่อกดดันซึ่งอาจทำให้เกิดภัยกับผู้พิพากษา และความมั่นคงของศาลจึงได้ตัดสินว่าผิดจริงและลงโทษจำคุกสองปีโดยไม่รอลงอาญาส่วนกรณีของทักษิณชินวัตรคือการใช้คำว่าเรื่องเฮงซวยกล่าวพาดพิงคำสั่งพักงานของศาลเป้าหมายคือพูดรวมๆถึงกระบวนการศาลโดยเน้นผลของคำสั่งที่มีต่อแพทองธารรูปแบบการสื่อสารเป็นการแสดงความคิดเห็นเชิงเหน็บแนม ในเวทีสาธารณะซึ่งส่งผลกระทบเป็นการลดความเชื่อมั่นต่อคำวินิจฉัยของศาลในสายตาสาธารณะในกรณีนี้ยังไม่มีการดำเนินคดีและต้องรอผู้ร้องและตีความต่อไปทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจรักษาความสงบเรียบร้อยในการพิจารณาคดีตามพรป.มาตรา สามสิบแปด ถึง สามสิบเก้า หากผู้ใดฝ่าฝืนคำสั่งหรือข้อกำหนดของศาลอาจถูกตักเตือนหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนปรับไม่เกิน ห้าหมื่น หรือทั้งจำทั้งปรับโดยต้องมีมติ สองในสาม ของตุลาการ